สวัสดีค่ะทุกคนนนวันนี้มาพบกับ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือหนังสือดีๆ ที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ เล่มนี้ชื่อว่า กินกบตัวนั้นซะ ฉบับปรับปรุง เขียนโดย Brian Tracy แปลโดยคุณพรเลิศอิดค่ะ เป็นหนังสือแนวพัฒนาตนเองที่จะมาช่วยจัดการปัญหาโลกแตกของใครหลายๆ คน นั่นก็คืออาการผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาที่ว่ามีงานค้างเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดี หนังสือเล่มนี้แหละค่ะที่จะมาช่วยทุกคนได้ ฉากเปิด Admin Ploy นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน มีกองเอกสารสูงท่วมหัว Admin Ploy เสียงเหนื่อยหน่าย เฮ้อ งานเยอะขนาดนี้จะทำยังไงให้เสร็จทันเนี่ย พรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกันน่า เสียงจากในหัว พรุ่งนี้ก็พูดแบบนี้ Admin Ploy สะดุ้ง ใครพูดเนี่ย หนังสือกินกบตัวนั้นซะเรืองแสงขึ้นมา หนังสือจงกินกบตัวนั้นซะ Admin Ploy กะกบ กบอะไร หนังสืองานที่ยากที่สุด งานที่น่าเบื่อที่สุด งานที่คุณไม่อยากทำนั่นแหละคือกบ จงกินมันเข้าไปซะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น Admin Ploy ทำหน้าอี Admin Ploy ให้กินกบเนี่ยนะ บริยอย หนังสือถ้าไม่กินกบ คุณก็จะจมอยู่กับกองงานเหล่านี้ไปตลอดกาล เลือกเอา กลับมาที่การรีวิวหนังสือนะคะ จริงๆ แล้วกบในที่นี้ก็คืองานที่ยากที่สุด ที่เรามักจะผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้จะสอนให้เราจัดการกับงานที่ยากที่สุดก่อนเป็นอันดับแรก เพราะเมื่อเราทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว งานอื่นๆ ก็จะดูง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ Brian Tracy ได้รวบรวม 21 เคล็ดลับในการบริหารเวลาที่จะช่วยให้เราเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง และลงมือทำได้ทันทีค่ะ หนึ่งในเคล็ดลับที่ชอบมากๆ เลยก็คือกฎ 80/20 ค่ะ กฎนี้บอกว่า 80% ของผลลัพธ์มาจาก 20% ของความพยายามของเรา ดังนั้นเราควรจะโฟกัสไปที่ 20% นั้นก่อนค่ะ เช่น ถ้ามีงาน 10 อย่างให้เลือก 2 อย่างที่สำคัญที่สุด ที่จะสร้างผลกระทบมากที่สุด แล้วลงมือทำ2อย่างนั้นก่อนค่ะ อีกเคล็ดลับที่น่าสนใจก็คือเทคนิค ABCDE ค่ะ ให้เรา list งานทั้งหมดที่จะต้องทำ แล้วกำหนดความสำคัญของแต่ละงาน โดย A คืองานที่สำคัญที่สุด ต้องทำวันนี้ B คืองานที่สำคัญรองลงมา C คืองานที่ไม่ค่อยสำคัญ D คืองานที่สามารถมอบหมายให้คนอื่นทำได้ และ E คืองานที่สามารถตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญของงานได้อย่างชัดเจนค่ะ ส่วนตัวแล้ว Admin Ploy ชอบหนังสือเล่มนี้มากๆ ค่ะ เพราะว่าอ่านง่าย เข้าใจง่าย และนำไปปรับใช้ได้จริง ที่สำคัญคือมันช่วยเปลี่ยน mindset ของเราเกี่ยวกับการทำงาน ทำให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับงานที่ยากๆมากขึ้นค่ะ ถ้าให้คะแนนก็ขอให้ 9 เต็ม 10 เลยค่ะ หักไป 1 คะแนน เพราะบางเคล็ดลับอาจจะไม่เหมาะกับทุกคน ต้องลองเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนที่อยากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน จัดการเวลาให้ดีขึ้น และเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษา พนักงานออฟฟิศ หรือเจ้าของธุรกิจ ก็สามารถนำเคล็ดลับในหนังสือเล่มนี้ไปใช้ได้แน่นอนค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ หนังสือกินกบตัวนั้นซะ จะช่วยให้คุณจัดการกับงานที่ยากที่สุดก่อน แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะลองอ่านหนังสือเล่มนี้ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Admin Ploy ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ว่างๆก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะ